บนฝากระโปรงรถมีรอยหินดีดทำสีเฉพาะจุดได้ไหมครับ ต้องตอบอย่างนี้นะครับ การทำสีเฉพาะจุดเนี่ยถ้าเป็นรอยหินดีดเนี่ยถามว่าทำได้ไหมทำได้ แต่มันไม่นิยมทำกันเพราะว่าแผลเนี่ยที่มันโดนเนี่ยมันเล็กๆ แค่เนี้ยหัวไม้ขีดใช่ไหมครับรอยหินดีดแต่เวลาทำเนี่ยมันไม่ได้แค่อยู่แค่นิ้วโป้งนะอู้ขึ้นมาเป็นอย่างนี้เลยเป็นฝ่ามือ2ฝ่ามือหรืออาจจะเป็นแบบ1ตารางฟุต2ตารางฟุตเลยนะครับสาเหตุเพราะว่าสีที่พ่นลงไปเนี่ยต่อให้เป็นสีเดียวกันเลยเนี่ยสีเบอร์เดียวกันเนี่ยพ่นออกลงไปเนี่ยพอมาพ่นคนละเที่ยวกันเนี่ย สีมันไม่เท่ากันนะครับถ้าเป็นสีดำก็อาจจะดูโอเคหน่อยสีขาวเกลี้ยงๆก็โอเคหน่อยแต่ถ้าเป็นสีบรอนซ์เงินสีเทาเข้มสีที่มีเมทัลลิกสีขาวมุกสีแก้วที่ต้องพ่น2เที่ยวเนี่ยครับผมบอกเลยว่าไม่มีทางเป็นแผลเล็กๆได้สวยงามเลยยิ่งเฉพาะชิ้นที่เป็นเรียบๆด้วยนะครับอย่างฝากระโปรงเนี่ยยากมากมันก็ต้องปัดกว้างนะครับเพราะนั้นการปัดกว้างกับแผลเล็กๆเนี่ยเขาก็จะไม่นิยมทำกันนะครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยในการทำสีเฉพาะจุดเนี่ยมันเหมือนทำเต็มชิ้นนะครับแล้วมันอาจจะขึ้นรอยต่อของแลกเกอร์เก่ากับแลกเกอร์ใหม่เป็นขอบของแลกเกอร์ด้วยนะครับผมเพราะนั้นการทำสีเฉพาะจุดบนฝากระโปรงหน้าที่เป็นรอยหินดีดเล็กๆทำได้แต่ไม่นิยมเพราะแผลมันกว้างนะครับแล้วนิยมทำอะไรล่ะก็นิยมแต้มสีนะครับการแต้มสีเนี่ยนะครับเราก็จะซื้อสีเบอร์มานะครับตามอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยตามเว็บที่ขายสีเฉพาะรุ่นนั้นเลยเวลาแต้มไปเนี่ยก็จะทำให้ดูดีขึ้นประมาณ 5-60% นะครับไม่ได้ดูแบบว้าวมันดูแบบพอไปได้ก้อมแก้มคือหลักๆก็แค่ไม่ให้มันเป็นจุดสีดำๆหรือสีขาวๆแล้วก็ป้องกันไม่ให้มันเป็นสนิมแค่นั้นนะครับแต่ถ้าจะเอาเนียนนะก็ยังไงก็ต้องทำสีและส่วนใหญ่ทำสีที่เนียนนะมันก็ต้องทำทั้งชิ้นงานเพื่อไม่ให้มีรอยต่อขอบแลกเกอร์ในอนาคตนะครับและการทำสีเฉพาะจุดเนี่ยเหมาะกับแบบไหนก็คือเหมาะกับพวกรอยครูดรอยเบียดตามกันชนที่อยู่ขอบชายๆนะครับแบบนี้ก็จะโอเคกว่านะครับแล้วก็อยู่ที่สีด้วยนะครับว่าเป็นสีอะไรถ้าเป็นสีพวกสีดำสีขาวธรรมดาเงี้ยก็จะทำออกมาเนียนนะครับแต่ถ้าเป็นสีมุกสีเมทัลลิกเงี้ยครับก็ทำออกมาอาจจะเนียนยากหน่อยก็ต้องเปิดแผลกว้างนิดนึงก็จะถึงจะดูเนียนขึ้นครับ